สวัสดีครับ มาอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุดกันนะครับ เกาะติดประเด็นของทางด้านเจดอนซานโชต่อเลยละกันนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้นี่บอกว่าปารีสแซงต์แชร์แมงต้องการที่อยากจะได้เจดอนซานโชครับ พร้อมที่จะมีการเปิดฉากเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนหน้านั้นพวกเขาก็เคยต้องการจะได้ซานโชนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีการติดต่อพูดคุยกับแมนยูแต่อย่างใดทั้งสิ้นครับ แต่ถ้าว่าแหมมันพลิกกลับอีกแล้วสิครับ RMC Sport นี่สื่อยักษ์ใหญ่นะครับ ออกเขาบอกว่าปารีสแซงต์แชร์แมงจนถึงณตอนนี้ พวกเขาก็ยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอ เปิดฉากเจรจาคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่อย่างใดในการที่จะดึงตัวเจดอนซานโชเข้าสู่ทีม เอ๊ตกลงยังไงกันแน่นี่เปแอสเชรู้สึกว่าจะเล่นเกมเยอะซะเหลือเกินครับ กรณีนี้ทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงได้มีโอกาสพูดคุยกับเจดอนซานโชโดยตรงไปแล้วนะครับทั้งสองฝ่ายนี่ดูเหมือนว่าน่าจะสรุปกันได้ด้วยดีครับ เรื่องสัญญาส่วนตัวนี่ไม่มีปัญหา อย่างไรก็ตามทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ก็ต้องมีการพูดคุยกับแมนยูซะก่อน แต่ว่าจนถึงณตอนนี้ครับพวกเขายังไม่ได้มีการพูดคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่อย่างใดทั้งสิ้นครับ ก็เลยทำให้เรื่องของเจดอนซานโชนี่ยังคงค้างคาอยู่อย่างนี้ครับ แถมฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยก็ยังได้ออกมาคอนเฟิร์มนะครับว่าจนถึงตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ยังไม่ได้รับข้อเสนอในการขอซื้อตัวเจดอนซานโชจากทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงแต่อย่างใดทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าเปแอสเชนี่ให้ความสนใจก็ตาม อนาคตของเจดอนซานโชยังคงเปิดอยู่ เขาสามารถที่จะย้ายออกจากแมนยูก็ได้ในช่วงท้ายๆของตลาดการซื้อขาย ถ้าหากมีข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามา แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นการตัดสินใจระหว่างสโมสรและผู้จัดการทีมก็คือเอริกเทนฮาก การแสดงว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับบอร์ดบริหารกับเอริกเทนฮากนะครับว่าจะเอายังไงครับกับทางด้านเจดอนซานโช แต่ดูเหมือนนะครับว่าทางฝั่งของเอริกเทนฮากนี่อาจจะให้โอกาสซานโชอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้ครับ เดี๋ยวในเกมที่พบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยสุดสัปดาห์นี้นะครับ เราก็คงจะได้เห็นนะครับว่าผลงานของเจดอนซานโชจะเป็นยังไง ถ้าทำผลงานได้ดีแมนยูนี่อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะครับ ไม่คิดที่จะขายทางด้านเจดอนซานโชตอนนี้ก็มีกระแสจากแฟนบอลของแมนยูนะครับว่าควรจะให้โอกาสเจดอนซานโชอีกสักครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่มีปัญหาบาดหมางกับทางด้านเอริกเทนฮากเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่ฟอร์มของเขานี่ก็ถือว่าไม่เลวทีเดียวครับ ส่วนทางด้านฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับก็ออกมาพูดถึงแมทไทเดลิสครับบอกว่าแมทไทเดลิสนี่ต้องการอยากจะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ตัวนักเตะนี่อยากจะมาเหลือเกินนะครับแต่ว่าบาเยิร์นกับแมนยูยังไม่สามารถนะครับที่จะตกลงเรื่องราคาค่าตัวของเดลิสได้ แล้วเคสของเดลิทนี่มันก็ส่งผลกับทางด้านโจนาธานทาด้วยนะครับ หลังจากที่บาเยิร์นมิวนิกกับบาเออร์เลเวอร์เซนนี่สามารถที่จะสรุปเงื่อนไขในการซื้อตัวโจนาธานทาได้แล้ว แต่พวกเขาก็มีปัญหาครับ เพราะว่าถ้าหากเดลิทยังไม่โดนปล่อยออกจากทีมไปบาเยิร์นมิวนิกก็ไม่สามารถจะไปเอาทางด้านโจนาธานทาได้ครับก็เรียกว่าต่อเนื่องกันนะครับ ถ้าหากเดลิทย้ายฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกจึงจะสามารถไปเอานักเตะที่พวกเขาต้องการเข้าสู่ทีมได้ ลดราคาลงมาหน่อยมันก็จบแล้วนะครับสำหรับทางด้านบาเยิร์นแหมขายเดลิทนี่ยังไงก็ได้ราคาค่าตัวมากกว่าโจนาธานทาอย่างไม่ต้องสงสัยครับ แต่ก็ยังคงดึงอยู่นั่นแหละครับสำหรับทางด้านเสือใต้ เอาแล้วเรื่องของทางด้านมัสรุยล่ะครับ นักเตะในตำแหน่งฟูลแบ็กฝั่งขวาของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งบอกว่าจะมาตรวจร่างกายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจนถึงตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นไปได้ยังไง ก็เหมือนกันนะครับ คือฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกดีเขารอเดลิทย้ายเขาถึงจะไปเอาโจนาธานทา ในขณะที่แมนยูครับจะต้องรอทางด้านอารอนแวนบิซาก้าย้ายซะก่อนครับ จึงจะไปเอาทางด้านมัสรุยได้ เราก็โดมิโนเหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านี้นี่อารอนแวนบิซาก้าก็เป็นที่ต้องการของทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ แต่ว่าเวสต์แฮมนี่ไม่สามารถที่จ่ายค่าเหนื่อยสูงถึงสัปดาห์ละ 90,000 ปอนด์ได้ ก็เลยทำให้เวสต์แฮมนี่ไม่ได้ให้ความสนใจครับ ก็ต้องไปหานักเตะคนอื่นที่พวกเขาอยากจะได้แทน อารอนแวนบิซาก้านี่สัญญาของเขากับแมนยูก็จะหมดลงในปี 2025 ตัวของเอเจนต์ของอารอนแวนบิซาก้าออกมาบอกนะครับว่าถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ต้องการที่อยากจะให้ AWB ย้ายออกจากสโมสรแมนยูนี่ก็ควรที่จะมีการจ่าย ในเรื่องของเงินเพิ่มเติมนะครับให้กับทางด้านอารอนแวนบิซาก้าเหมือนกับเป็นเงินชดเชยนะครับเพราะว่าสโมสรใหม่ที่เขาจะย้ายไปอยู่นี่ยังไงเขาก็จะไม่สามารถได้ค่าเหนื่อยสูงถึงสัปดาห์ละ 90,000 ปอนด์ครับแหมจะเอาทั้งขึ้นทั้งล่องจริงๆครับแมนยูก็เลยยังไม่สามารถที่จะไปเซ็นสัญญาคว้าตัวกับทางด้านมัสรุยได้นะครับถึงแม้ว่าจะสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตามครับและนี่คือเหตุผลครับ เรื่องของทางด้านสกอตแม็กโทมิเน่นี่แหมดูเหมือนว่าคงจะได้อยู่กับแมนยูต่อไปครับสมใจที่ทางด้านเอริกเทนฮากต้องการ ฟูแล่มครับถอยฉากไปแล้วนะครับไม่มีการ ให้ความสนใจอยากจะได้ตัวทางด้านสกอตแม็กโทมิเน่อีกต่อไปแล้วหลังจากที่ข้อเสนอล่าสุดของพวกเขา20ล้านปอนด์โดนแมนยูปฏิเสธกลับมาครับสกอตแม็กโทมิเน่นี่ก็ได้รับความสนใจนะครับจากทางด้านกาลาตาซารายทีมยักษ์ใหญ่ในตุรกีนะครับแต่ว่าตัวของสกอตแม็กโทมิเน่นี่ก็ไม่สนใจนะครับที่ย้ายไปเล่นที่นั่นฟูแล่มมีการยื่นข้อเสนอ2ครั้งให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วพวกเขาต้องการจะได้สกอตแม็กโทนีเข้ามาแทนที่ของทางด้านปาลินยาซึ่งย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกแม่ยังไงก็ต้องเกี่ยวกับบาเยิร์นทุกทีอะเนาะสำหรับเราช่วงนี้เนี่ย ครั้งล่าสุดที่ทางด้านฟูลแลมยื่นข้อเสนอให้กับแมนยูนะครับคือ 20 ล้านปอนด์แต่ว่าแมนยูก็ปฏิเสธไปครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องการอยากจะได้ราคาค่าตัวของนักเตะมิดฟิลด์วัย 27 ปีคนนี้อยู่ที่ 30 ล้านปอนด์ครับ ฝั่งของทางด้านฟูลแลมถอยไปแล้วครับทีนี้ก็ดูแล้วตอนนี้ยังไม่มีทีมไหนนะครับที่ต้องการอยากจะได้ตัวสกอตแม็กโทมิเน่ ฝั่งของเอริกเทนฮากออกมาพูดในช่วงของ pre-season นะครับว่าเขามองว่าสกอตแม็กโทมิเน่นี่เป็นนักเตะคนสำคัญครับก็สามารถที่จะคอยสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนลงสนามแทนที่นักเตะคนอื่นๆได้ครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแต่ก็มีดีพอครับที่จะได้สวมเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปแต่ก็นั่นแหละครับเหมือนกับที่เอริกเทนฮากบอกนะครับสรุปสุดท้ายแล้วก็คงจะได้อยู่กับแมนยูต่อละสำหรับงานนี้ ในเรื่องของนักเตะในตำแหน่ง Defensive Midfield นะครับแมนยูล้มเลิกแล้วนะครับเรื่องของทางด้านอูกาเต้ครับอย่างที่ทราบไปนะครับตอนนี้แมนยูนี่ก็กำลังต้องการอยากจะได้ตัวทางด้านซันดาเบิร์กครับนักเตะของเบิร์นลี่แต่อย่างไรก็ตามนะครับยังคงแตกต่างกันอยู่นะครับในเรื่องของทางด้านค่าตัวโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่พร้อมที่จะจ่ายอยู่ที่ 20 ล้านปอนด์ในขณะที่เบิร์นลี่นี่ต้องการที่อยากจะขายอยู่ที่ 30 ล้านปอนด์ครับ แมนยูนี่เตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอสัญญาให้กับทางด้านเบิร์กไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยนักเตะชาวนอร์เวย์คนนี้นี่จะได้รับค่าเหนื่อยสูงถึงสัปดาห์ละ 100,000 ปอนด์โหยเบิร์กนี่อยากจะย้ายมาอยู่กับแมนยูทันทีแหละเห็นสัปดาห์ละ 100,000 ปอนด์นะครับแต่ว่าสโมสรครับยังไม่พร้อมครับที่จะขายในราคา 20 ล้านปอนด์ถึงแม้ว่าเบิร์นลี่นี่จะตกชั้นแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าก็ยังใจแข็งอยู่นะครับต้องการที่อยากจะได้ราคาค่าตัวที่มากกว่านี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่ให้ความสนใจอยากจะได้ตัวทางด้านแซนเดอร์เบิร์กครับ เบื้องหลังของทางด้านแอนโทนีนะครับข่าวกับทางด้านอันนัสเซอร์ครับทีมยักษ์ใหญ่ในลีกของซาอุดีหลังจากที่อันนัสเซอร์ไม่สามารถจะไปเอาทางด้านราฟินญามาจากบาร์เซโลนาได้นะครับพวกเขาก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายครับกะว่าจะมาซื้อแอนโทนีเอาแล้วอยู่ๆทำไมอัลนัสเซอร์จึงอยากจะได้แอนโทนีล่ะมีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับว่าคนที่อยู่เบื้องหลังดีลดังกล่าวก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองครับอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้ออกมาแนะนำสโมสรอัลนัสเซอร์นะครับว่าถ้าไม่สามารถจะคว้าตัวราฟินญาได้ก็ควรที่จะมาพิจารณาครับดึงแอนโทนีเข้าสู่ทีมแม่ดูเหมือนว่าโรนัลโดนี่อยากจะช่วยแมนยูเหมือนกันนะครับไม่ทางตรงก็เป็นทางอ้อมล่ะครับแมนยูดีก็คงต้องรอการตัดสินใจของทางด้านแอนโทนีครับว่าจะย้ายไปเล่นให้กับทางด้านอัลนัสเซอร์หรือเปล่าแต่มองดูคร่าวๆนี่ดูแล้วแอนโทนีนี่คงยังไม่อยากครับที่จะย้ายไปเล่นในลีกของซาอุในเวลานี้ เอริกเทนฮากนี่ยังไม่ล้มเลิกนะครับในเรื่องของอัมราบาตโหนี่ก็มาจากทางด้านเทเลกราฟครับ โดยทางด้านเอริกเทนฮากนี่ก็ชื่นชอบนะครับในความสามารถของอัมราบัตหลังจากที่เคยทำงานร่วมกันมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ล่าสุดก็ทำงานร่วมกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับยืมตัวมาจากฟิออเรนติน่าครับจนถึงตอนนี้อัมราบัตนี่ก็ยังคงต้องการที่อยากจะย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนยูนี่หลังจากที่ไม่สามารถจะคว้าตัวอูกาเต้ได้นะครับไม่สามารถจะเอาทางด้านซูเบดี้นี่ก็ออกมา confirm นะครับว่าขอเล่นที่สเปนต่อไปครับแมนยูก็ยังคงมีข่าวพัวพันกับนักเตะในตำแหน่ง defensive midfield หลายต่อหลายคนนะครับล่าสุดนี่ก็บอกว่ายังอยากจะได้ทางด้านโฟฟาน่าด้วยนะครับโฟฟาน่านี่กำลังจะย้ายไปเล่นให้กับเอซีมิลานแต่แมนยูก็เชื่อนะครับว่าข้อเสนอของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่น่าจะดีกว่าครับที่อาจจะทำให้โฟฟาน่านี่เปลี่ยนใจไม่ย้ายไปเล่นให้กับเอซีมิลานแล้วก็เลือกครับที่จะย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่อย่างไรก็ตามนะครับอัมราบัตครับก็ยังคงเป็นเป้าหมายหลักของทางด้านเอริกเทนฮากอยู่ต่อไปยังไม่ปิดโอกาสนะครับที่จะดึงนักเตะทีมชาติโมร็อกโกคนนี้เนี่ยกลับคืนสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ และก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ